สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะป้องคุงนั่นเองนะฮะในวันนี้เราก็จะมาแจกสกินตัวนี้กันเลยนะครับโอเค เนาะประมาณนี้เลยเนาะ ก็ตัวนี้ผม ทำขึ้นมา เองนะฮะ ก็นะ ก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวจะให้ได้ดูกันนะฮะ โอเค ประมาณนี้ เออเห็นไหมเห็นไหมสวยนะฮะ ก็ผมก็จะแจกเจ้าสกินตัวนี้นะฮะ เอามาดิ นี่นะฮะ นี่ นี่ มานี้กันเลยนะฮะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แล้วเนาะ ไปละสวัสดีครับ